เอฟ เอ็ม ระบบเครือข่ายที่ท้าทายทุกโอกาสทางธุรกิจ ด้วยแผนการตลาดแนวใหม่ ครั้งแรกในระบบธนาคาร ifm เป็นโครงการที่ใช้กลยุทธ์การตลาดแบบเครือข่าย เพื่อพัฒนาช่องทางการเข้าถึงลูกค้ารูปแบบใหม่ นอกเหนือจากการใช้เครือข่ายสาขา โดยสมาชิกในโครงการจะได้รับผลตอบแทน เมื่อลูกค้าที่ได้รับการแนะนำผ่อนชำระค่างวดตรงตามเวลาที่กำหนด ทุกการผ่อนชำระค่างวดของลูกค้า สมาชิกจะได้รับผลตอบแทนตามข้อตกลงทันที โดยธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ที่สมาชิก ifm ได้เปิดไว้กับธนาคาร ทั้งหมดนี้เป็นไปตามหลักอันจูอาละ คือการสัญญาการกำหนดให้สิ่งตอบแทนที่แน่นอนแก่คนใดคนหนึ่ง ที่สามารถทำภารกิจที่ตั้งไว้ได้บรรลุผล ifm ทำง่ายไม่ต้องขายแค่แนะนำ แตกต่างจากธุรกิจประเภทอื่นๆ ไม่ต้องขาย ไม่ต้องบังคับลูกค้าให้ลำบากใจ เพราะ ifm เป็นเพียงการแนะนำผลิตภัณฑ์ของธนาคารที่ลูกค้ามีความสนใจ ให้มาใช้บริการกับ iBank เท่านั้นเอง ด้วยขั้นตอนที่ง่ายนิดเดียว เมื่อคุณแนะนำลูกค้าและพามาใช้บริการผลิตภัณฑ์ธนาคาร ภายใต้โครงการ ifm เมื่อธนาคารอนุมัติ และลูกค้าชำระค่างวดกับธนาคารตามเวลาที่กำหนด เพียงเท่านี้คุณก็ได้รับผลตอบแทนง่ายๆ โดยผลตอบแทนที่ธนาคารจะแบ่งปันให้ลูกค้า มาจากส่วนของกำไรในค่างวดผ่อนชำระ หลังหักต้นทุนธนาคาร และผ่านกระบวนการคำนวณดังนี้ หนึ่ง ส่วนแบ่งปันผลกำไรสุทธิตามผลิตภัณฑ์ สอง ส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิตามระดับชั้นของสมาชิก สาม ส่วนแบ่งกำไรสุทธิตามประเภทสมาชิก หนึ่ง ส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิตามผลิตภัณฑ์ คือการแบ่งปันกำไรสุทธิระหว่างสมาชิก ifm กับธนาคาร ตามผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารนำเข้าสู่โครงการ ifm อาทิเช่น ifm ยิ่งแนะนำมากผลตอบแทนก็มากขึ้น เมื่อสมาชิกของคุณแนะนำคนอื่นต่อไปอีกสำเร็จตามเงื่อนไข คุณก็จะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเช่นกัน ก่อเกิดเป็นรายได้ที่มั่นคง ยั่งยืน และเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ด้วยผลตอบแทนที่ให้สมาชิกได้มากถึง สี่ ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิตามผลิตภัณฑ์ รับผลตอบแทนมากขึ้นอีกขั้น ตามประเภทของการเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกประเภทกรีน เพียงเริ่มต้นสมัครสมาชิก รับผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิ ตามระดับชั้นสมาชิก สมาชิกประเภทโกล รับผลตอบแทน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิ ตามระดับชั้นสมาชิก เพียงมีสมาชิก ifm ระดับที่หนึ่ง ในเครือข่ายของตนเอง ตั้งแต่ สี่ รายขึ้นไป โดยเป็นสมาชิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในโครงการหรือไม่ใช้ก็ได้ นอกจากนี้มีสมาชิก ifm ในเครือข่ายของตนเอง และมีลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในโครงการไม่น้อยกว่า สิบห้า บัญชีขึ้นไป ภายใต้เครือข่าย สี่ ระดับของคุณ รับผลตอบแทนสูงสุดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิตามระดับชั้นสมาชิก เมื่อเป็นสมาชิกประเภทแพลตินัม เพียงมีสมาชิก ifm ในเครือข่ายของตนเอง และมีลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในโครงการ สามสิบห้า บัญชีขึ้นไป และมีสมาชิก ifm ประเภท Gold ตั้งแต่ สี่ รายขึ้นไป ภายใต้เครือข่าย สี่ ระดับของคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเงินในโครงการ ifm ที่โดดเด่น ทำให้การแนะนำลูกค้ากลายเป็นเรื่องง่าย อาทิเช่น สินเชื่ออเนกประสงค์ สินเชื่อรีไฟแนนซ์บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อเพื่อธุรกิจรายย่อย เอ็ม เอส เอ็ม อี หรือตามผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารกำหนด เพราะ ifm เราดูแลกันและกันเหมือนเป็นคนหนึ่งในครอบครัว แล้วปัญหาหนักใจก็กลายเป็นแค่เรื่องเบาๆ ifm จ่ายผลตอบแทนที่ยั่งยืนและยาวนาน ตลอดอายุสัญญาสินเชื่อ เป็นรายได้พิเศษที่มีความมั่นคงในระยะยาว ไม่กระทบกับงานประจำ และสามารถแนะนำสมาชิกได้ไม่จำกัด ifm คือตัวแทนของความห่วงใยที่ส่งต่อให้กันได้ เพราะทุกผลตอบแทนของคุณ สามารถเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานได้ โดยลูกหลานสามารถดำเนินธุรกิจต่อได้ทันที